เฮ้ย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 ปลาอะไรวะ อันนี้เขาเอิ่นว่าอย่างก็เพาะ
จุ่ม
จุ่ม ได้สองสามโลแล้วนะครับ
นั่นกันเลย
โอ้ มึงครับ <laughs> เครื่องกระติกแล้ว <laughs> เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าเนี่ยยังครับนี่
น้ำ
เหยื่อรำเหยื่อรำนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานาที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำโขงนะครับ วันนี้ก็มากับเบ็ดห้าคันนะครับ ก็จะลงเหยื่อลำไว้สักสามคัน แล้วก็ เอาเหยื่อหมักมาเช็คปลากดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีอะไรมาตอดเราหรือเปล่านะครับ วันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับนะ ไปครับผม นี่นะฮะนะนะ อีกสองคันก็ผมจะลงเป็นเหยื่อหมักไว้นะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนะ โอเค โอเคนะครับนะนะตอนนี้ก็ เหยื่อชุดแรกของเราก็ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีฝั่งเหยื่อหมักนะครับมีมาตอดติ๊ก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 อยู่นะครับไม่รู้ปลาอะไรนะฮะ ฝั่ง เหยื่อรำนะฮะก็ยังนิ่งอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาติดตามรับชมลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าจะมีอะไรมาตอดเราหรือเปล่านะฮะวันนี้โอเคไปกันครับผม เดี๋ยวดูสภาพหมายนะครับนะนะตอนนี้ก็ น้ำลงนะครับแม่น้ำโขงตอนนี้ ข้างล่างก็จะเป็นทรายทั้งหมดนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีปลากด หลงมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้หน้าดินเราก็ ยังนิ่งๆอยู่นะครับ ลงกับฝั่งลาวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับนะนะตอนนี้แดดร้อนเผาเวลาเที่ยงแล้วนะฮะ มัวแต่ หาหมายอยู่นะครับผม ก็ธรรมดาครับครั้งแรกของเรานะฮะกับแม่น้ำโขงนะฮะ เฮ้ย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 ปลาอะไรวะ มาแล้วนะครับกับเหยื่อชุดแรกของเรานะครับนะนะ ปลากระมังนะฮะ กระมังแม่น้ำโขงครับสวยๆนะฮะ โอเค ต่อกันเลย โอเคนะครับนะนะเหยื่อชุดแรกหน้าดินของเราก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะนะฮะ ลงเหยื่อไปได้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับผมปลากำลังเข้าหนึ่งแต้มนะครับ ส่วนฝั่งเหยื่อหมักนะครับก็มีมาตอดติ้งติ้งอยู่นะครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะทำแต้มกับแม่น้ำโขงวันนี้ได้กี่แต้มนะครับโอเคไปลุ้นกันครับ ไม่ตอดเล่นอยู่เลย ติดแล้วมั้ง อ้าวเฮ้ย เย็บเป็ด ติดตอนไหนวะเนี่ย แต้มที่สองนะฮะนะนะ กับเหยื่อชุดแรกของเรา ฮะ กระมังสวยๆอีกแล้วครับ ติดตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะฮะ น่าจะตั้งแต่ตอนที่ผมปั้นเหยื่อหมักอยู่นะฮะ โอเคแต้มนี้ก็สวยอีกแล้วครับ มันๆแล้วครับผม นี่นะฮะนั่นนะ ที่มันติ้ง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 ทุกคันเลยนะครับ โอ้โหเกี่ยวหลังเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เบ็ดดวงเบลอนะฮะ ตกปากกาอย่างนี้ โอเคนะครับนะนะตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อเป็นชุดที่สองแล้วนะครับกับเหยื่อชุดแรกเราก็จัดกำลังมาสองแต้มนะครับ แล้วก็มีตอดทุกคันนะครับน่าจะเป็นไซส์เล็กๆเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกับเหยื่อชุดที่สองของเรานะครับจะเป็นยังไงครับวันนี้ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งนะครับจะบ่ายสองแล้วนะครับวันนี้เราก็จะอยู่จนถึงที่สุดเลยนะฮะโอเค ไปลุ้นกันต่อครับผมไปครับ อันนี้ทำงานนะเหยื่อหมักนะ ดึงยวกไปเลยนะ เปิดกล้องไม่ทันครับเมื่อกี้ ครับนะนะก็เหยื่อชุดสองเราก็ยังไม่มีอะไรมาตอดเลยนะฮะ มีแต่คันนู้นเมื่อกี้นะฮะที่เป็นเหยื่อหมักนะฮะ มีมาสะกิดยวบไปเลยนะครับรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็ปล่อยไปนะครับ <coughs> ไม่ติดเบ็ดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นตอนเย็นๆดีกว่านะครับช่วงนี้ปลา อาจจะไม่กินเหยื่อนะครับ เผื่อมี ของใหญ่เข้ามาตอนเย็นๆนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแม่น้ำนะครับผมโอเค ไปลุ้นกันเลยครับไปครับ ทำงานแล้วครับเหยื่อชุดที่สองของเรา ปลาตะเพียนนะฮะสวยฮะ เหยื่อสดเอ้ยไม่ใช่ เหยื่อหมักยังตอดติ้งติ้งติ้งอยู่นะท่านผู้ชม ไม่รู้มันจะตอดหาอะไรนักหนามันจะเอาก็ไม่เอานะ โอเคไปครับ โอเคนะฮะแดดร่มลมตกลงมาแล้วก็ปลาก็ เริ่มจะเข้ามาบ้างนะครับ มีให้พอได้สนุกนะครับผม แต่ตอนเนี้ย ถ้า เหยื่อหมักของเรายังไม่ทำงานนะครับผมจะเอาลงเหยื่อตะกร้อทั้งหมดเลยนะครับ โอเคมาดูกันต่อครับผมไปลุ้นกันครับ เอา เย็ดเป็ด ตัวนั้นตอนไหนวะเนี่ย กำลังครับผม ดูตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้นะฮะ โอเคนะฮะนะฮะตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อเป็นชุดที่สามแล้วนะฮะ ก็ค่ำแล้วนะครับพอดี ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น เหลือเหยื่อหมักไว้คันเดียวนะครับเพราะว่าผมคิดว่า ตรงนี้มันเป็น เป็นทรายนะครับเป็นทรายไม่มีหินไม่มีอะไรนะครับข้างล่างก็โล่งๆนะครับ ไม่น่า ปรากฏได้จะมายากอยู่นะครับไม่มีที่ให้มันหลบ อาศัยอยู่นะครับ ผมก็เลยเอาตะกร้อลงทั้งหมดเลยเหลือไว้คันเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันกับเหยื่อชุดที่สามของเรานะครับ จะมีแต้มเพิ่มอีกหรือเปล่า นี่นะครับนะนะ โอ้ ใสสวยนะครับ นะครับยามเย็นๆนะฮะ เดี๋ยวลุ้นต่อกันครับผม สวยงามครับยี่สกไทยครับ กี้ก็ได้ยี่สกไทยไซส์สวยมาสุดยอดเลยนะฮะโอเคเลยไซส์โอเคเลยนะฮะ กำลังลาบนะครับผมโอเค โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกับเหยื่อชุดที่สามของเรากันนะครับว่าจะเป็นยังไง จะมีแต้มให้นานาได้รับชมอีกหรือเปล่านะครับไปลุ้นกันต่อครับ ไปครับ เพียนน้อยนะฮะ นี่ อันนี้เขาเอิ่นว่าอย่างก็เพาะ
จุ่ม
จุ่ม ได้สองสามโลแล้วนะครับ จักรอบแล้วเมื่อนี้
เออยามแตะเช้ากันละ
เช้านี้ได้หลายบ่ครับ
เออเขาทำกัน มันนั่นบ่อยากกันนั่นปานนี้มันบ่คือวังหัน
ปลาขาวบ่ครับ
เออวังน้ำมัน มากขันมันก็โอ้ หลังละกิโลคนละนี่คือ เป็นได้สอง สามอย่างคนเอามาใส่นะ
<laughs>
เต็ม
ดูครับ ลักตั้งอยู่นี่แม่นเบิดครับนี่
นี่
<laughs> ได้สองสามโล
มันกันเลย
โอ้ เบิ่งครับ <laughs> เครื่องกระติกแล้ว <laughs> เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าเงี้ยยังครับนี่
น้ำ
เหยื่อรำเหยื่อรำนะฮะ
น้ำอ่อนธรรมดา
มัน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  เมื่อเช้านี่ก็สองสามโลจีครับ
เออ ได้ทำกันนี่ละ มันเป็นน้ำบกมันน้ำมากกันโอ้ยปลาตัวงามมีแต่ตัวไง แต่ปลาหมด
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับวันนี้ กับการออกหมายตกปลาหน้าดินที่แม่น้ำโขงครั้งแรกนะครับ บรรยากาศยามเย็นโคตรดีนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆนี่ปลาขึ้นดีมากเลยครับปลาปลาก็จะกินช่วงเย็นๆหน่อยนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ